สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ Sayrung อยู่ที่วัดเนินสะอาดนะคะ Sayrung มาทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชา แล้ว Sayrung ก็พบกับความมหัศจรรย์ในชีวิตค่ะ คือวัดนี้ค่ะ พระพุทธรูปที่เขาวาดรูปไว้ที่ศาลาค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลค่ะคุณขาเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด Sayrung ว่า Sayrung ดีใจค่ะ ดีใจมาก ดีใจหนอ ดีใจหนอ ดีใจหนอค่ะอะธรรมะทำบุญนะคะ ขอเชิญทุกคนมาทำบุญกับ Sayrung นะคะ ณ วัดเนินสะอาดค่ะ อยู่ในพื้นที่น่าจะเป็นพื้นที่เขาเพิ่มนะคะ น่าจะเป็นพื้นที่เขาเพิ่ม จังหวัดอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งตรงนี้ Sayrung แบบจะให้ดูค่ะ จะให้ดูความภูมิใจของ Sayrung ก่อนนะ เพราะว่ากล้องตัวเนี้ยเป็นกล้องใหญ่จะซูมได้ค่ะ คุณดูค่ะ วัดเนินสะอาดค่ะคุณค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าวัดเนินสะอาดค่ะ พระพุทธรูปค่ะ พระพุทธรูปที่ประที่วาดไว้ที่ศาลาค่ะศาลาการประเรียนเนี่ยค่ะ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด Sayrung ค่ะพระพุทธรูปปางป่าลีไลอ่ะ Sayrung สาธุค่ะกราบหนอ แล้วก็ด้านซ้ายมือค่ะคุณ คือ Sayrung ตั้งใจวันนี้วันที่วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา การที่ Sayrung เลี้ยวเข้ามาในวัดเนินสะอาดแห่งนี้ เพื่อที่จะมาทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชา เราไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าด้านซ้ายมือค่ะ เขาวาดรูปพระพุทธองค์นะคะ พระพุทธองค์นะคะ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เนื่องในวันมาฆบูชา เนื่องในวันที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะคะ มาพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะ เป็นพระสงฆ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวชให้ค่ะ คุณสิลุงขนลุก Sayrung เล่าไป Sayrung ก็ขนลุกไปอ่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ คุณค่ะ แล้วด้านขวาค่ะ ด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือของศาลานะคะ เป็นภาพพระพุทธองค์นะคะ เป็นภาพพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะคะ เมื่อวันวิสาขบูรณมีค่ะนี่ค่ะ เป็นภาพที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เมื่อวันวิสาขบูรณมีค่ะ แค่นี้ก็กินใจ Sayrung จะแย่แล้วนะไม่น่าเชื่อเลยว่าการที่ Sayrung เลี้ยวเข้ามาทำบุญในวัดเนินสะอาด Sayrung ยังมาพบกับสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ สิ่งมหัศจรรย์คือพระพุทธรูปประจำวันเกิดตัวเอง วันพุธกลางคืนปางป่าเลไลแล้วสิ่งมหัศจรรย์คือทำบุญเนื่องในวันวิวันมาฆบูชาก็ได้พบภาพแสดงโอวาทปาติโมกข์เนื่องในวันมาฆบูชาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะคุณขาธรรมะจัดสรรสุดๆ สาธุอนุโมทนาบุญธรรมะทำบุญนะคะธรรมะทำบุญไปกับ Sayrung ตอนวัดเนินสะอาดค่ะ สุดยอดนะ Sayrung ขนลุกค่ะคุณขาสาธุค่ะอนุโมทนาบุญเดี๋ยวเราจะขึ้นศาลาการประเรียนกันค่ะสวัสดีค่ะ